สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะ มาวันนี้เรามาดูเครื่องข้างหลังนี้กัน เครื่องข้างหลังนี้จะอยู่ในงบประมาณไม่ถึง สองหมื่น ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ประกอบมาจาก I have cpu เหมือนเดิมครับผม ช่วงนี้เครื่อง I have จะเยอะนิดนึงนะ โอเค หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ประกันวันเดียวกันหมดเลย แล้วก็หมดประกันวันเดียวกันเหมือนกันนะครับ เป็นประกันจาก I have cpu เครื่องใช้งานมาประมาณ หก เดือนครับ ผมเจ้าของเดียวใช้งานมาประมาณ หก เดือนมา เรามาพูดถึงเรื่องสเปคกันครับ CPU ครับ ไอ ห้า ครับ สิบสองสี่ร้อย เอฟ ไอ ห้า สิบสองสี่ร้อย เอฟ นะครับ หก หก core สิบสอง thread นะ อ่าแป๊บหนึ่ง ส่วนแรมครับ แรมจะเป็น Kingston ครับ Fury ครับ bus สิบหก จิก bus สามพันสองร้อย นะครับ เป็นแรม Duo นะ เอ็ม ดอท ทู เอ็ม ดอท ทู จะเป็น ดับเบิลยู ดี Blue นะครับ เอส เอ็น ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ Read Speed จะอยู่ที่ สามพันสามร้อย เอ็ม บี นะครับ ขนาด สองร้อยห้าสิบ จิกนะ จะน้อยนิดนึงนะ แต่จริงๆ ลูกค้าก็สามารถซื้อพวก เอส เอส ดี หรืออะไรพวกนี้มาใส่เพิ่มเติมได้นะครับผม อ่าเมนบอร์ดครับ เมนบอร์ดจะเป็น เอ็ม เอส ไอ ครับ เอ็ม เอส ไอ Pro เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ การ์ดจอครับ การ์ดจอจะเป็น Gigabyte ครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะมีจะมี วี แรม อยู่ที่ แปด จิกนะครับ เป็น จี ดี ดี อาร์ หก นะ การ์ดจอจะเป็น สาม พัดลมนะครับ เป็นแบบนี้เลย การ์ดก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ จะใหญ่กว่าพวก สามศูนย์ห้าศูนย์ ทั่วไป มันจะการ์ดมันจะใหญ่ประมาณนี้ได้ แต่ก็มีไฟ RGB ด้วยตรงคำว่า Gigabyte ด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกัน เอ้ย อย่าเพิ่งลืมเลย Power ครับ Power จะเป็น Aerocool ครับ หกร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับ มาเรามาดูตัวเครื่องกันครับ เคสนะครับ เคสจะเป็นของทาง เอ็ม เอส ไอ นะครับ พัดลมดูดเข้านะครับ เป็นพัดลม RGB ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ดูดเข้า สาม ตัว แล้วก็ดูดออกอีก หนึ่ง ตัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นพัดลม RGB นะครับ เราสามารถปรับไฟได้ตรงปุ่มนี้เลยนะ ปุ่มนี้ อ่า นี่ที่เป็นตัว R เนี่ยครับ เราสามารถกดปรับได้เลยนะครับ อ่า เราไปดูข้างในเครื่องกัน ดูตรงการ์ด ดูตรงอะไร ผมบอกเลยว่าเครื่องใช้งาน หก เดือนแล้วก็ใหม่จริงครับ ใหม่มากเลย อ่ะ ขนหมาออกหน่อยบ้า พอดีว่าผมเลี้ยงหมา นี่ฮะ ทองแดงจะเป็นทองแดงอยู่เลย อ่ะ ดูในซิงค์ครับข้างในนี้ อ่า เครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องไม่การ์ดจอเนี่ยไม่ใช่การ์ดขุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยของร้อยของร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยถูกซื้อถูกประกอบมาวันเดียวกันหมดเลย เขาประกอบมาเล่นเกมนะครับ ณ ยุคนี้การ์ดขุดไม่ค่อยหาได้ไหม มันก็น้อยลงกว่าแต่ก่อนละ เพราะสมัยก่อนเขาเทขายกัน แต่เดี๋ยวนี้ก็ คนน่าจะซื้อไปกันเกือบหมดแล้วล่ะ แต่ของผมเนี่ยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับว่าไม่ใช่การขูดแน่นอน เพราะเครื่องประกอบวันเดียวกันเจ้าของคนเดียวนะครับ ประกัน I have มาวันนี้เราจะ test เกมทั้งหมดกี่เกมเอ่ย สักประมาณ สาม เกมละกัน เกมแรกจะเป็น FiveM เกมที่สอง Hogwarts Legacy ส่วนเกมที่ สาม ก็จะเป็น Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอตัดวิดีโอก่อนละกัน เดี๋ยวผมเข้าเซิร์ฟ FiveM แป๊บหนึ่งครับ อ่าทุกคนตอนนี้ผมอยู่ใน FiveM แล้วนะครับ ประเทศที่เรา test ก็เหมือนเดิมครับ Dolphin ครับ สี่ร้อยแปดสิบห้า คนครับตอนนี้ ตอนนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า คน ผมบอกเลยว่าคนเยอะแน่นอน ประเทศนี้ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเบิกรถแล้วไปขับเล่นกัน เอ้ยอย่าเพิ่งผมลืมเลย อ่า เรามาดู setting กันก่อน แต่ผมบอกเลยว่าเครื่องแบบนี้คือปรับ high ได้อยู่แล้วครับ อ่า อันนี้นี่คือใช้แรมเต็มที่เลยนะ ตอนนี้ใช้ไปเจ็ด เจ็ดจิกครึ่งแล้วอ่ะ เกือบแปดแล้วอ่ะ เพราะว่า เอฟ เอ็กซ์ เอ ผม on นะครับ ส่วนหลอดพวกนี้ผมปรับสุดหมดเลยนะ หลอดพวกนี้ผมดันสุดหมดทุกอันเลยนะครับ Texture อะไรเนี่ย อันนี้ก็ดันสุดเลยมันเลยกินแรมขนาดนี้ ส่วน Texture Quality อะไรพวกนี้ยังเป็น High High Very High Very High ผสมกันไปนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เซตนะ ตัวเกมเขาเซตมา ผมปรับแค่แค่ดันหลอดมันเฉยๆ แต่แค่นี้ก็รู้เรื่องนะครับป่ะ ตอนนี้การ์ดจอก็ทำงานอยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ละ ความร้อนครับ หกสิบห้า องศา เย็นครับ การ์ดจิกะไบต์สามพัดลมตัวนี้เย็นอยู่แล้ว ซี พี ยู ทำงานอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ความร้อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ หกสิบเก้า เจ็ดสิบห้า ประมาณนี้นะครับ ซิงค์เดิมจะร้อนประมาณนี้อยู่แล้ว full load ก็อาจจะประมาณ แปดสิบ นะครับสำหรับสต็อกซิงค์เดิมนะ เราจะขับรถไปที่โรงพยาบาลกันก็ได้ ไปวนสถานีตำรวจสักรอบหนึ่งก่อน ร้อยบวกครับ ขับรถตรง ขับรถในเมืองนะ ตอนนี้ก็ร้อยบวก นี่ทวิตนี่เด้งตลอดเลยนะ เพราะเซิร์ฟนี้คนเยอะครับ สี่ร้อยกว่าคนนะ ตอนกลางคืนอาจจะเพิ่มไปอีกนะ อาจจะประมาณ ห้าหกร้อย คนเลย อ๋อ ในเมืองเขามี story กันอยู่ด้วย น่าจะใช่นะ ขับรถอยู่ในเมืองก็ราวๆประมาณนี้ครับ ร้อยเฟรม แต่บางทีถ้าคนเยอะๆมันอาจจะมีตกลงไปอยู่ เจ็ดสิบแปดสิบ เป็นบางช่วงบ้างนะ ผมคิดว่านะครับ แต่ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมันตกนะ ก็อย่างมากก็จะเห็นร้อย ร้อยกว่า ร้อยต้นๆถึงร้อยกลางๆเลย ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยห้า ร้อยหกเนี่ย ประมาณนี้ตลอด โรงพยาบาลเขาสวยดีนะที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูโรงพยาบาลกัน มันเป็น mod ผมคิดว่าจะจะกินสเปคอยู่เหมือนกันพวกนี้ อ่ะ พอมาอยู่ในโรงพยาบาลก็เฟรมก็อยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่า ร้อยต้นๆ ประมาณนี้นะทุกคน FiveM เล่นได้อยู่แล้วครับ สเปคนี้มันสบายเลย เหลือเฟือครับสำหรับ FiveM นะ ต่อให้คุณจะใช้จอ ทู เค เล่นมันก็เล่นได้ครับ ปรับในระดับที่มันเป็น High Very High อะไรพวกนี้แหละ แต่นี้มันก็มีที่ไอ้ M เอ็ม เอส เอ เอ อะไรพวกนี้จริงๆมันไม่ค่อยผมไม่ค่อยเห็นมีใครเปิดกันนะ ไอ้ เอ็ม เอส เอ เอ เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็ปรับกันแค่นี้ เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็มีคูณสิบหกอยู่แล้วอะตัวลบรอยหยักนะนี่ปิดไปเนี่ยปิดไปก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน การ์ดจอครับทำงานอยู่ประมาณ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับ frame rate อยู่ที่ร้อยกว่าเลยนะ ร้อยสิบ ร้อยต้นๆ มี drop ไปเมื่อกี้ก็มี drop ไปประมาณ เก้าสิบ กว่า แล้วก็เด้งขึ้นมา ร้อย ร้อยกว่าประมาณนี้ FiveM ครับเล่นได้อยู่แล้วนะ สบายๆ โอเคมา เราพอละ FiveM เดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกัน เกมต่อไปเอาเป็น Hogwarts Legacy แล้วกันครับ เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะ เดี๋ยวไปเจอกันใน Hogwarts Legacy ทั้งตัวอะไรวะนะ ไปครับ ตัดครับ อ่า ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Hogwarts Legacy แล้วนะครับ และที่ที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ก็คือ Hogsmeade Hogsmeade เนี่ยกินสเปคอยู่ มันไม่ค่อยกินหรอกครับ แต่มันหน่วงๆอะไร เป็นลูกการ์ดอยู่แล้วมา ไปดู setting กันครับ จอที่ใช้ test ยังเหมือนเดิมนะครับ Full เอช ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ อ่า มาดู Effect Quality อะไรพวกนี้จะเป็น Ultra หมดเลยนะ เป็น Ultra หมดเลย แต่ Ray Tracing ปิดนะครับ เป็น Ultra หมดเลยนะทุกคน Ultra สามศูนย์ห้าศูนย์ Ultra ผมคิดว่าเฟรมมันอาจจะไม่ได้สูงมาก เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวนี้ก่อน เปลี่ยนให้เป็น ดี แอล เอส เอส Balance อ่า ดี แอล เอส เอส ผมเปิดนะครับ อยู่ที่ Balance นะทุกคน เอาอีกทีหนึ่ง ดี แอล เอส เอส อยู่ที่ Balance ส่วนพวกนี้ยังเป็น Ultra หมดเลยนะครับ มาผมปรับใหม่อันเป็น Ultra Apply ไป Ultra หมดเลย Ray Tracing ปิด ดี แอล เอส เอส ที่ Balance นะครับ ไปไปดูกัน โอ้ ตอนนี้การ์ดจอครับทำงานอยู่ประมาณ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความร้อนครับอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ด องศาเอง การกินไฟครับ ร้อยกว่าวัตต์เอง ร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบ วัตต์ การ์ดตัวนี้ไม่ได้กินไฟนะ มันเป็นการ์ดที่เป็นระดับแบบว่า mainstream อะ มันจะไม่กินไฟอยู่แล้ว CPU ครับ ร้อนอยู่ประมาณ หกสิบห้า องศา การใช้งานที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แรมครับ ตอนนี้ใช้อยู่ประมาณ สิบสี่ จิกครึ่ง ก็ตีไปเกือบ สิบห้า จิก เฟรมที่ได้เห็นก็มี หกสิบ เฟรม drop ลงมา ห้าสิบ บ้าง แล้วก็เมื่อกี้สูงที่สุดที่เราเห็นก็จะประมาณ เจ็ดสิบ เฟรม แต่อย่าลืมนะ อันนี้เป็น ultra นะทุกคน อืม น่าจะราวๆนี้แหละครับ drop สุดก็ ห้าสิบ กว่าๆ มากสุดก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ ต้นๆ ประมาณนี้ อันนี้คือใน Hogsmeade นะครับ ส่วนการ์ดจอก็ทำงาน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ แต่ถ้าเราปรับเป็น medium อะไรแบบนี้มันก็จะดีขึ้นนะทุกคน เออ เราไม่เป็นไร เราเอา ultra ไปเลย แต่ผมคิดว่ามันก็ มันก็ไม่ได้กระตุกหรือกระชากอะไรมากนะ มันก็อาจจะมีเป็นบางช่วง แต่ก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้น่าเกลียด ถือว่ายังเล่นได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปฮอกวอตส์กัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาคนตีกัน ฮอกวอตส์เราไปที่เดิมเลยครับ ตรงนี้เลย ผมว่า ผมว่าสเปคเนี้ยปรับได้เท่านี้ ผมว่าก็น่าจะคุ้ม คุ้มกับราคาอยู่นะ เพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะ เครื่องไม่ถึง สองหมื่น นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเอง แต่เราสามารถเล่นเนี่ย รันแบบเนี้ย จอ Full เอช ดี เราปรับ ultra ได้เนี่ย ผมถือว่าเกมที่มันเป็น Triple A แบบเนี้ย ผมว่าโอเคละ ผมว่าคุ้มกับค่าตัวมันละ อ่ะ พอมาอยู่ตรงนี้นะครับ โรงอาหารก็จะอยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเฟรม การ์ดจอก็เหมือนเดิมครับ ทำงานอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ต้นๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆ ความร้อนก็ยังไม่ถึง เจ็ดสิบ นะ ยังอยู่ที่ หกสิบห้า องศา ผมว่าเย็นนะครับอันนี้ เราไปเดินเล่นกัน อ่ะ เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยมันจะมีโหลด โหลดฉาก อันเนี้ยผมมั่นใจเลย เดี๋ยวพอเปิดอันนี้ปุ๊บมันจะกระตุกนิดนึง เพราะว่ามันจะโหลดฉาก อ่ะ เห็นไหม กระตุกแล้วเห็นนะ นี่ อ่ะ พอออกมาข้างนอกก็ หกสิบ เฟรมครับ หกสิบ เฟรม หกสิบเก้า เฟรม ก็ เจ็ดสิบ ประมาณนี้ หกสิบ หกสิบ ต้นๆ เจ็ดสิบ ต้นๆ ประมาณนี้ แต่เวลามี drop โหลดฉากอะไรอาจลงไปอยู่ที่ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า บ้างเป็นบางช่วงนะครับ อ่า อย่างที่นี่ไง เห็นไหม มันจะโหลดอยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่า แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาอยู่ประมาณ หกสิบ การ์ดจอก็อยู่ทำงานราวๆประมาณ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล่นได้ไหม ผมว่าเล่นได้นะครับ ผมว่ามันไม่ได้ว่ากระตุกถึงขนาดที่ว่าเล่นไม่ได้ มันยังเล่นได้อยู่ แต่ผมว่าเอาที่เหมาะสมกับมันจริงๆ ก็สมควรจะสักไฮ ไม่ไฮก็มีเดียม ผมว่าเฟรมก็จะดีกว่านี้ อ่ะ เมื่อกี้มีโหลดฉาก drop ๆไปถึง สี่สิบ แล้วก็โดดขึ้นมา หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ฮอกวอตส์ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เวลาเราอยู่ในฮอกวอตส์ก็จะตีไปเลยว่าจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรม โหลดฉาก drop บ้างอาจจะมี ห้าสิบเก้า ห้าสิบ กว่าๆ แล้วก็สักประมาณวิ สองวิ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมา หกสิบเจ็ดสิบ เหมือนเดิมนะครับ แต่มันไม่ได้ว่ากระตุกแบบงึกงักงึกงักแบบเล่นไม่ได้ มันยังเล่นได้อยู่ แต่ทางที่ดีถ้าอยากได้เฟรมมากกว่านี้ผมแนะนำนะ ให้ใช้เป็นตัว medium ไม่ก็ high สองอย่างประมาณนี้ครับ ส่วน ดี แอล เอส เอส อย่าไปปิดนะ ผมว่าต้องเปิดครับ ถ้าไม่เปิดเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะเฟรมเราอาจจะน้อยกว่านี้ ไปตรงนี้กันครับ อ่ะ อันนี้มาอยู่ในป่า เราดูกันว่าในป่า แต่จริงๆในป่าเนี่ยจะไม่ได้ว่าเฟรมมันจะไม่ได้โหลดแบบเหมือนอยู่ในฮอกวอตส์กับฮอกมีดนะครับ อันนี้มันเป็นที่เกมเขาด้วยแหละ ที่เฟรมมันเป็นอย่างนั้นนะ อยู่ในป่าก็จะเฟรมมันก็จะนิ่งกว่าอยู่ในไอ้สองที่เมื่อกี้ อ่ะ การ์ดจอก็ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฟรมที่เห็นตอนนี้อยู่ประมาณ ห้าสิบ ปลายๆ หกสิบ ละ ประมาณนี้ อืม มันเล่นได้ไหม ผมว่ามันก็เล่นได้นะ แต่ว่าเฟรมมันอาจจะไม่ได้สูงมาก ถ้าเราปรับ ultra นะทุกคน เฟรมมันอาจจะไม่ได้สูงมาก อาจจะประมาณเนี้ย สี่สิบ เฟรม ห้าสิบ เฟรม หกสิบ เฟรม แต่ ultra นี่คือเราเน้นภาพสวยอยู่แล้วล่ะ มันเล่นได้ไหม มันก็เล่นก็เล่นได้นะ แต่แค่เฟรมมันไม่ถึง หกสิบ บางทีมันก็อาจจะมีหน่วงบ้างเป็นบางที อ่ะ เราลองไปบู๊กันเลย โอ้ อืม ก็เล่นได้ครับ แต่อาจจะไม่ได้ลื่นมาก แต่ก็มันก็ไม่ได้กระตุกถึงขั้นหงุดหงิดนะ ถ้า ultra แต่ผมลองลดลงมาดูแล้วกัน ลดลงมาให้มันเหลือสักไฮ ช่วยนกก่อนครับ ช่วยนก อ๋อ มันไม่ใช่นกนี่ ไอ้นี่มันเป็นตัว ผมจำชื่อมันไม่ได้ละ ชิปมังปะ ไปไหนละ อ้าว <laughs> จะจับผมกดผิด จับไว้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมลองลดสเปค ลองลด Quality ลงมาดู สักประมาณ High อืม โอเค โอเค High ก็มี เจ็ดสิบ แปดสิบ ละ ผมว่า High เล่นได้ครับ บินไม้กวาดก็ หกสิบ กว่า อ่ะ มี drop บ้างนะครับ เป็นบางที ได้ High ก็ดีขึ้นครับ ดีกว่าเมื่อกี้ ว่า High เล่นได้ครับ High หกสิบ เลย ถือว่าดีกว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้อาจจะมีแบบสู้กันอาจจะมี สี่สิบ ปลายบ้าง ห้าสิบ ต้นบ้าง แต่อันนี้คือ หกสิบ ยาวอยู่ครับ ผมว่าอัน ผมว่า High จบครับ อืม โอเค มา เราพอแค่นี้ดีกว่าสำหรับ Hogwarts Hogwarts ปรับ Ultra เล่นได้ครับ แต่เฟรมถ้าอยู่ใน Hogsmeade อยู่ใน Hogwarts เฟรมมันก็จะประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ บ้าง หกสิบ เจ็ดสิบ แต่ เจ็ดสิบ เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่ หกสิบ เจ็ดสิบ Hogsmeade ก็เหมือนกันเลย ใกล้เคียงกัน ส่วนพอเราออกมาในป่าหรือพื้นที่โดยรอบเนี่ย ก็จะได้อยู่ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ บ้าง แต่ที่เห็นบ่อยๆเลยคือ สี่สิบ กว่า บวก สี่สิบ ปลายๆถึง ห้าสิบ นะครับ แต่พอเราลดลงมา ลดลงมาเหลือ High ก็เล่นได้ครับ เฟรมก็จะมี หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ บ้าง แปดสิบ เป็นบางช่วงบ้าง แล้วก็ยืนพื้นที่เห็นกันบ่อยๆเลย เวลาต่อสู้อะไรกันก็จะมีประมาณ หกสิบ เฟรม หกสิบ หกสิบ ต้นๆ หกสิบ กลางๆ แล้วก็เวลาโหลดฉากหรืออะไรมีการกระตุกบ้างก็จะ ห้าสิบ แป๊บเดียวสักวิหนึ่ง แต่ถือว่าไม่ได้เสียอารมณ์มากเกินไปนะ ผมว่าเล่นได้ครับ ปรับ setting ที่ High ผมว่า High ก็จบละ แต่ถ้าใครอยากได้ลื่นเลย เฟรมเยอะเลย ผมว่าลงไป medium ก็ตอบโจทย์ครับได้ แต่จริงๆแล้วอยากเน้นภาพสวยผมคิดว่า High เนี่ยกำลังดี ผมว่าสเปคเนี้ยเหมาะกับการปรับที่ High หรือถ้าใครฝืนอยากได้ภาพสวยเล่น Ultra ก็เล่นได้ครับ ปรับแต่ ดี แอล เอส เอส เนี่ยต้องเปิดนะทุกคน ถ้าปิดผมคิดว่าน่าจะหนักกว่านี้นะ มันอาจจะเป็นที่จะต้องเปิดนะครับสำหรับเกมนี้ โอเค Hogwarts ครับเล่นได้ ผมเน้นเลยว่าเล่นได้ครับ setting ที่ medium ถึง High เล่นได้ครับ ลื่นเลยเฟรม หกสิบ เจ็ดสิบ โอเค เดี๋ยวเราไปอีกเกมหนึ่ง Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ ตัดครับ ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ใน Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ แล้วนะครับ ตอนนี้การ์ดจอนี่ทำงานเต็มที่เลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความร้อนครับ หกสิบสาม องศา ไฟครับ ร้อยกว่าวัตต์เอง หนึ่งร้อยแปด วัตต์เอง ไฟกินไม่เยอะนะ เครื่องนี้ประหยัดไฟแน่นอน รอบพัดลมครับ หนึ่งพันแปดร้อย กว่ารอบนะครับ สามพัดลมเย็นแน่นอนครับ CPU ร้อนอยู่ที่ หกสิบหก องศานะครับ กับการโหลดที่ สามสิบ เปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น CPU ไม่กินไฟเลยนะ สามสิบ กว่าวัตต์เอง แรมครับใช้ไปอยู่แค่ สิบเอ็ด จิกนิดๆนี่เอง เฟรมครับที่ได้เห็นโดดลงมาก็อยู่ที่ แปดสิบ บวกครับ เดี๋ยวเราลงพื้นแล้วเดี๋ยวเราไปดู setting กัน โอ้ มันมีเอฟเฟกต์โดดเหรอ Call of Duty เอาเอฟเฟกต์โดดมาจากไหนวะ อ๋อ โดนยิงหลัง อ่ะ เรามาดู setting กันก่อนดีกว่า setting ครับ Extreme ผมปรับไว้ที่ Extreme นะครับ ดี แอล เอส เอส เปิดอยู่ที่ Balance นะทุกคน จอเป็นตัวเดิมนะครับ Full เอช ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ ปรับ Extreme เปิด ดี แอล เอส เอส ที่ Balance ครับ เฮ้ย ตรงนี้มีป่าด้วยเหรอ เขาอัปเดตใหม่เหรอ ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ที่ไปมันชุบกันอยู่ โอ้ย ไม่ ไม่ตายเว้ย ผมว่าเล่นได้นะ ลื่นเลยนะ เมื่อกี้ไม่มีอากงอาการแหลกอะไรเลยนะ แล้วเฟรมก็ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบ เฟรม ปรับ Extreme นะทุกคน อย่าลืม แต่อันนี้คือ ดี แอล เอส เอส ช่วยชีวิตด้วยแหละครับ เพราะว่า ดี แอล เอส เอส มันก็ ช่วยเพิ่มเฟรมด้วยแหละ ถ้าไม่มี ดี แอล เอส เอส ผมคิดว่าเฟรมก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ ห้าหกสิบ เฟรมประมาณนั้น อันนี้ที่ได้เห็นนะครับ เก้าสิบ เฟรม แปดสิบแปด เฟรม เล่นได้ทุกคนสบายเลย แต่ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว ผมช่วงนี้ผมไปบ้าเดโบอยู่ ฝีมือก็เลยไม่ ไม่พัฒนาเลย แต่เกมนี้ผมไม่เคยพัฒนาเลยนะ <laughs> เล่นมาตั้งแต่ภาคหนึ่ง สองปี สามปีแล้วนะ ไม่เคยพัฒนาเลย เล่นได้ทุกคน เฟรมก็จะอยู่ประมาณ ผมคิดว่า drop ต่ำสุดก็อาจจะประมาณ เจ็ดสิบ ปลายๆ แปดสิบ เก้าสิบ เฟรมอ่ะ ผมว่าสบายเลยฮะ อืม ผมว่าเล่นได้ครับ จบเลย ปรับ Extreme เปิด ดี แอล เอส เอส สบายครับ เฟรม แปดสิบ เก้าสิบ เลย อ่ะ เดี๋ยวเรา เอ้ย เอ้ย โอ้ ไม่ทันว่าจะเซตให้หน่อย ผมไม่ได้ยินเสียง อ่ะ เดี๋ยวเราลองลด เอ้ย ลองปรับไอ้ตรงนี้ดีกว่า ดี แอล เอส เอส ผมอยากได้ภาพสวยนิดนึง ปรับให้เป็น Quality ฮะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ยินเสียง อ่ะ อันนี้ปรับ ดี แอล เอส เอส อยู่ที่ Quality นะครับ ภาพก็จะชัดขึ้นมาหน่อย แต่เมื่อกี้ balance มันจะมีเบลอบ้าง ผมก็เลยว่า ผมว่า Quality เนี่ยจบกว่า Quality ภาพสวยด้วย พอปรับเป็น Quality ก็เฟรมก็อยู่ประมาณ หกสิบ เฟรม เจ็ดสิบ เฟรมนะครับ พอปรับ ดี แอล เอส เอส ลงมา ไอ้ปรับ ดี แอล เอส เอส เป็น Quality ภาพก็จะชัดขึ้นหน่อย แต่เฟรมก็จะ drop ลงนะ จากเมื่อกี้ที่เราเล่นก็จะเป็น แปดสิบเก้าสิบ เฟรม ตอนนี้ก็จะลงมาเหลือประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ ผมคิดว่าเราอยากได้เฟรมหลักร้อย ผมว่าเราลองไปปรับกันดูดีกว่า โอเค ผมจะลดลงมานะครับ ให้เหลือสัก balance ละกัน ดูซิว่าจะได้หลักร้อยไหม โอเค ผมว่าได้แล้วล่ะ เก้าสิบ เฟรม ได้ ผมว่าแบบนี้ก็เล่นได้นะ สบาย แต่จริงๆ ถ้าคนเขาเล่นจริงจังกันจริงๆเลย เขาจะไม่เน้นภาพสวยเลยนะเกมนี้ เขาจะปรับ low หมดเลยอะ เอาลื่นอย่างเดียวเลย โอเค ผมว่าจบครับ Warzone สองจุดศูนย์ ไปได้ครับ ปรับ Extreme เลยก็ได้ ปรับ ปรับ Extreme เปิด ดี แอล เอส เอส ที่ Balance เฟรมก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เฟรมนะครับ แต่พอเราเปิดเป็น ดี แอล เอส เอส ที่ Quality ภาพชัดขึ้นครับ แต่เฟรมก็จะร่วงลงมาประมาณ สิบ เฟรม เฟรมก็อาจจะอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ แต่ถ้าเราปรับเป็น Balance ปรับ Quality Setting ที่ Balance เปิด ดี แอล เอส เอส ที่ Quality ภาพสวยแบบนี้ ภาพก็สวยนะ ผมว่าภาพไม่ได้ขี้เหร่อะไร เฟรมก็จะประมาณ เก้าสิบ เฟรม แปดสิบ เฟรม เก้าสิบ เฟรม ผมว่าสบายครับ เกมนี้ผมว่าจบนะเล่นได้ สบายเลย เรา test เกมที่เป็น A ไปก็ สอง เกมแล้วเนาะ Hogwarts หนึ่ง เกม Call of Duty หนึ่ง เกม ผมคิดว่า สอง เกมนี้เล่นได้ เกมอื่นๆก็สบาย Diablo สี่ ที่เพิ่งออกมาใหม่นี่ ผมคิดว่าก็เล่นได้ครับ ปรับสูงได้เลย Diablo สี่ นะ เพราะว่าผมก็เล่นอยู่แต่ พื้นที่มันไม่พอ เพราะว่า Diablo มันร้อยกว่าจิกเลยก็เลยโหลดมา test ให้ไม่ได้นะครับ แต่เอาเป็นว่าเล่นได้ครับตัวนี้ ราคาครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ทั้งเครื่องเป็นประกัน I have หมดเลยนะครับ ประกันยังเหลือ สอง ปีกว่านะครับ มาเข้าไปดูเครื่องด้านในอีกทีนึง เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันแล้วครับ สวยๆเลยนะครับ มีฝากระจกปิดด้วยนะ อันนี้แต่ผมถอดฝากระจกมันออกนะ ประกัน สอง ปีกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ฝากด้วยละกันสำหรับตัวนี้ สวัสดีครับ